นอกจากการล้างทำความสะอาดหน้าให้สะอาดแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือการบำรุงผิวหน้านั่นเอง มื้อนี้อิหล่าพากินเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นอร่าจ้า เริ่มกันที่นอร่าไบท์เลยค่ะ ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส เรียบเนียน กระฝ้าจุดด่างดำ จางลงอย่างเห็นได้ชัด ตามด้วยนอร่าเฟิร์ม ช่วยให้ผิวหน้ากระชับเต่งตึง ริ้วรอย ตีนกงตีนกา ผิวขาดคอลลาเจน ผิวไม่ชุ่มชื้น จัดไปเลยจ้ะ เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าแบบอิหล่าพากิน อิหล่าเลือกนอร่า ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมือง อิหล่าจะตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากิน กุ้งแช่น้ำปลาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาก็มีมะระจีนสด ผักหอมป้อมแล้วก็ใบสลัดกระเทียมจ้ะเมืองน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบกลิ่นหอมห่วยๆจัดจ้านคักขนาดจ้ะ นางเอกของเฮาบิ๊กไซส์ กุ้ง ล้างทำความสะอาดอย่างดีจ้ะพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้หลาพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องสามารถติดตามอีหลาทางแฟนเพจได้2แฟนเพจนี้จ้ามาจ้ามาแซ่บนัวๆกันจ้า แซ่บมาก มันเข้ากันมากเลยพี่น้อง กุ้งสดๆ ใสๆแบบนี้แล้วก็กระเทียม มะระจีน น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจัดจ้านนะ เมนูนี้พี่น้องต้องจัดจ้ะ หางมันก็มีเนื้อ คุยน้ำจิ้มซีฟู้ดหลายๆจ้ะ กุ้งเนี่ยมันเป็นกุ้งที่คัดไซส์มาด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวเนี่ยบิ๊กไซส์มากเลย ราคา1กิโลเนี่ยประมาณ390กว่าบาทนะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องเลือกให้เป็น ต้องเลือกกุ้งที่มันแบบว่าสดยังใสยังแข็งอยู่นะจ๊ะ เราต้องคอยเอามาเฮ็ดกุ้งแช่แบบนี้ได้ มันต้องค่อยแซ่บ ต้องค่อยหวาน ต้องค่อยบ่คาวจ้ะ แซ่บๆไปนำกัน กระเทียม ต้องยกนิ้วให้ สะใจมาก มีพี่น้องสอบถามกันเข้ามาหลายจ้าว่าแต่งหน้าจั่งใดเป็นหยังหน้าคือยังขาวยังใส แบบว่าหน้ายังดูอ่อนเยาว์นะพี่น้องจ้า อีหล่าแนะนำเลยเด้อ นี่ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า 2 ขวดนี้เด้อ นอร่าไบและนอร่าเฟิร์มเด้อพี่น้องจ๋า ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสไร้กระไร้ฝ้าไร้จุดด่างดำ แถมเติมคอลลาเจนให้กับผิว ให้ผิวกระชับเต่งตึง ไร้ริ้วรอยตีนกงตีนกานะพี่น้องจ๋า อีหล่าแนะนำเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจอีหล่าจะตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อให้พี่น้องจ้า มาแซ่บๆนัวๆไปนำกันต่อจ้ะ นี่ล่ะเคล็ดลับดีๆ พี่น้อง อยู่ที่การบำรุงมันเป็นเซรั่มที่ซึมไวหอม สัมผัสแรกก็คือผิวหน้าเฮาเนี่ยจะนุ่มนะ 7 วันเลยเห็นผลแน่นอนจ้ะ เนื้อกรอบมาก หวานไม่คาวเลย กระเทียม จุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปจ้ะ เมนูนี้นะพี่น้อง เรียกน้ำย่อยได้ดีมาก น้ำลายแตกอยู่จวดจวดด้วยจ้ะ เป็นกับแกล้มชั้นดีด้วยนะ คุยน้ำจิ้มซีฟู้ดหลายๆจ้ะ เอาเข้าปากด้วยแบบที่นี่ แซ่บแฮง แลงนี่พี่น้องต้องจัดเด้อจ้ะเด้อ กินแบบนี้ไปเลยแซ่บจ้ะ ตามด้วยกระเทียม พันใบบัดที่นี่ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด กระหล่ำหวานกรอบ ใหญ่มาก เรื่องกุ้งอ่ะสู้ตายจ้ะ เหลือ 3 ตัวสุดท้าย ทั้งหมด 20 ตัวจ้ะ ใหญ่มาก เผ็ด คำสุดท้ายจ้ะ ใหญ่ๆไปเลย แซ่บเกลี้ยงถาดจ้ะพี่น้องจ้า กุ้ง 1 กิโล 20 ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องจ้า มะระจีนหนึ่งลูกนะ แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิจากกันไป อิหล่าฝากไว้อีกจักรอบเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สอบถามกันเข้ามาว่าอิหล่าพากินใส่ครีมบำรุงหยัง อิหล่าพากินใส่เซรั่มนอร่าสูตรใบแล้วก็สูตรเฟิร์มนะพี่น้องจ้า สองสูตรนี้ช่วยในเรื่องของผิวหน้าขาวกระจ่างใสไร้กระไร้ฝ้าไร้จุดด่างดำ เพิ่มด้วยคอลลาเจน ให้ผิวหน้ากระชับเต่งตึงไร้ริ้วรอยตีนกงตีนกา อิหล่าแนะนำเลยจ้ะ เพียง 989 บาท จัดส่งฟรีจ้า ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเบิ่ง เดี๋ยวอิหล่าจะตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า